สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการไลแจงอร่อยเด็ดให้
ลายแทงอร่อยเด็ด
ไงคะเชฟไม่เจอกันตั้งนานอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันอีกทีคิดถึงเนาะ
คิดถึงน้องโอ้ ยคิดถึงอาหารของเชฟใช่ไหม
คิดถึงมากหิวมากด้วย วันนี้มีอะไรพิเศษปะคะ
โอ้ทุกครั้งพิเศษทั้งนั้นเลยนะเพื่อท่านผู้ชมนะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่เราอยู่กับครอบครัวแล้วเฮ้ยตอนเที่ยงอย่างนี้ตอนเย็นนี่ทำอะไรอร่อยอร่อยสบายสบายนะ
อืม ใช่แล้ว
คือของอ่ะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในครัวครับผมวันนี้ก็จะมีของเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ค่ะงั้นอย่าเพิ่งพลาดนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปในครัวกันเลยค่ะ
นะ ครับ
ในช่วงของซับอร่อยอร่อยค่ะ
ครับผม
วันนี้
วันนี้มาฝากท่านผู้ชมว่า <coughs> รายการเราเรียกว่า
ค่ะ
Louisiana Crab Cake สูตรต้นตำรับของมันนี่คือ ทำง่าย ซึ่งอาหารน่ะของที่ลุยเซียนานี่น่าสนใจมาก อาหารค่อนข้างรสจัดผสมผสานของแอฟริกา และของอาหารฝรั่งเศสด้วยอาหารฝรั่งเศสนี่นะมันขึ้นชื่อทั่วโลกค่อนข้างแบบไฮโซอยู่แล้วใช่ไหมฮะดังนั้นของคิดดูสิว่าของสูงสุดของโลกช่วงนั้นนะและต่ำสุดของโลกผสมผสานกันแล้วมันจะได้อะไร
ยังไง
เรามาดูสิว่าส่วนผสมมีอะไรเนาะโอเค
ค่ะลุยเลย
ช้อปปิ้ง วันนี้นี่เนี่ยปูที่เราจะใช้อันนี้เป็น
ใช้อะไรคะ
ก้ามปูหิมะของ kani โอของ kani Family นะครับ ตัวนี้ครึ่งครึ่งผสมกับเนื้อปูปูม้านี่เองนะครับครึ่งครึ่ง ส่วนผสมอื่นๆนี้ง่ายมาก คือหอมใหญ่สับ พาสลีย์พาสลีย์ก็คือผักชีฝรั่งสับสองอย่างเกลือพริกไทยไข่ไก่แค่นี้จบ
ค่ะ
เรามีน้ำมันมะกอกนิดหน่อยนะครับ บวกเนาะ
ที่นี่เลย
ลืมบอกว่าสูตรนี้ที่มันขาดไม่ได้เนี่ยเชฟก็จะลงวาซาบิซอสกับวาซาบิมายองเนสลงไป
ก้ามปูหิมะ ของโปรด
ของโปรด
หลังจากถ่ายไปประมาณ4เทปกินตลอด
กินอีก
เอาอีก
เชฟเหมือนกัน
<laughs>
อร่อย ดี
สามารถทานเล่นได้เลยนะคะคุณผู้ชม
ปูมะ
ค่ะ
ปูคานิโอ ผสมกัน เจ็ด
ก็ค่อยๆใส่ลงไป
หอมใหญ่ สับ ผักชี
ค่ะ
นะ น้ำมันมะกอกหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำมันมะกอกเพื่อ
หอม
อ๋อ
น้ำมันมะกอกนี้นะครับ
อย่างนี้นี่เอง
พริกไทย เกลือ มายองเนส
มายองเนส เขียวเขียว
ปอก ไข่ไก่
ไข่
จบ กระทะไฟปานกลาง น้ำมันที่เราจะทอดวันนี้นี่ก็คือครึ่ง เนยครึ่งน้ำมันมะกอก เนยในตัวมันเองมันก็จะหอมกว่าแต่ว่าเนยอันนี้ไหม้ในอุณหภูมิที่ต่ำมากดังนั้นต้องระวังเวลาเราทอดกับเนยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ใส่เนยก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ
เราลงไป
ทำเป็นลู ทรงนี้เอง
จริงๆมีสองวิธี อันนี้ที่บ้านเนี่ยนี้ถ้าทำเป็นวิธีอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือว่า ลงแบบสดๆร้อนๆเลยก็ได้ หรือมันก็คลุกแป้งนิดหน่อย แล้วก็ทำปั้นเป็นทรงกลมๆอย่างนี้ใส่เข้าไปในตู้เย็น ก็ยังได้เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องเติมต่อนะ
ค่ะ ใส่พิมพ์ ลงไปเอ่ยใส่ลงไปในพิมพ์ อืม รอดแล้ว <laughs> ได้แล้ว น่ารักจัง มีมะนาวด้วยมีเลมอน
ปิด
ค่ะ โอ้ หั่นบางๆแล้วบิด ความสวยงามของเรา เขย่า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 
เช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการตำราอาหารต่างๆนานาเพื่อสุขภาพ
ค่ะ อืม
คิดไม่ออกทำไม่ถูก Chef kani จัดให้กรุณาช่วยส่งซองเปล่านะครับ6x 9 นิ้วติดสแตมป์5 บาทสำหรับทุกๆ1เล่มที่ท่านขอไว้ ส่งไปที่ที่อยู่ดังข้างล่างนี้ลูกทีมของเราจะจัดส่งให้กับท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
แน่ข่าวดีจาก The B School เช่นเคยสถาบันการสอนศิลปะอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับมีข่าวดีฝากท่านผู้ชมนะครับ40ท่านแรกที่พิมพ์ส่งข่าวมาเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้เขียนว่าสนใจเรียนทำอาหารฟรี40ท่านแรกเท่านั้นพิมพ์ตอนนี้จะได้เรียนฟรีจริงๆ40ท่านแรกเท่านั้นนะรีบพิมพ์ส่งด่วน
นี่ รีบๆพิมพ์มานะคะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะถึงเวลาที่ชิมแล้วแหละต้องชิมแล้วแหละนะ
ใช่ไหม แล้วเป็นยังไงนะครับคือลุยเซียนา crab cake ของเราอันนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำได้มันมี2วิธีถ้าทำแบบสดๆอย่างนี้เนี่ยคือเหมือนกับเชฟทำตะกี้ก็ทำได้หรือไม่ก็ทำเป็นทีละก้อนทีละก้อนแต่ว่าต้องชุบแป้งนิดหน่อยแล้วเก็บเข้าไปในตู้เย็นนะครับ
อ๋อ
น่าอันนี้ทำเผื่อสำหรับห้องไทยของเรา
ใช่
อีกทีนะครับเอามาเลยลุยโอเค
เดี๋ยว
โว้
โอ้ย
เชิญคร
ถึงเวัลาแล้วค่ะ
บ เชิญเลยครับ
เอะเสื้อดำนี่มาทุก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 วันอาทิตย์เลยนะเรา
ของเขาดีจริงค่ะ
<laughs>
ต้องทานกับวาซาบิซอสนะครับ
ระวังร้อนนะคะ อืม
ชาร์ปให้คุณเย็นสบายทุกวัน เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลา อินเทรนด์กับชีวิตทันสมัย ผ่อนคลายในมุมโปรดส่วนตัว
อ้าวแม่ทำไมกลับมาเร็วจังครับ Happy Birthday ครับแม
Happy Birthday ค่ะแม่
่
ให้คุณประทับใจได้ทุกโอกาส เครื่องใช้ไฟฟ้าชาร์ป สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัย ชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า
เข้าช่วงผู้ชนะโนกินกับ Chef kani นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องหอมนะครับหอมหอมเล็กหอมใหญ่หอมแดงสารพัดหอม คือเวลาเราทำครัวอย่างนี้คนที่มันลูกศิษย์หรือว่า คนชอบบ่นมากที่สุดเนี่ยนี่หั่นแล้วน้ำตาไหล เนาะทำยังไง แน่เดี๋ยวจริงๆเรามีสอนขั้นตอนนะครับ ง่ายที่สุดนี้ก็คือทำให้คนอื่นหั่นให้ อ้าว <laughs> ไม่ใช่ นี่อันที่สองนะครับคือมือต้องไหว นะครับแต่นั้นอันนั้นต้องฝึกแต่สำหรับคนธรรมดาทั่วไปคงไม่เหมือนเชฟว่าที่จะมือไวถึงขนาดนั้นใช่ไหมดังนั้นน่ะเราเตรียมสองอย่าง เอาหอมอย่างนี้ไปแช่เข้าช่องแช่แข็ง เนาะถ้าช่องแช่แข็งอย่างนี้หรือว่าเก็บให้ในอุณหภูมิที่เย็นที่สุดเท่าที่เย็นได้ นะครับแล้วเวลานั้นในเหตุผลที่ทำไมถึงน้ำตาไหลอย่างนี้ก็คือว่าเวลามิดลงไปในหอมมันจะก็ปล่อยให้โมเลกุลที่เกิด ให้มันสัมผัสกับอากาศมันเกิด oxidization อันนั้นเป็นสาร essential volatile oil อะ volatile oil แปลว่าสารที่ไม่มั่นคง ในสภาพออกซิเจนอยู่มันก็จะระเหยขึ้นมาอันนี้ไปกระตุ้นกับ ตาของเราก็เลยทำให้น้ำตาไหลนี่เองดังนั้นทำยังไงก็คือว่าทำให้ในโมเลกุลอย่างนี้ในสภาพแช่เย็นแช่แข็งอยู่นี่ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นเต็มที่อย่างนี้นะหั่นเสร็จแล้วก็จะน้ำตาไม่ไหลนี่เองเทคนิคนั้นมันก็คืออย่างนี้ส่วนการหั่นอย่างนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยเพราะว่าจริงๆแล้วการหั่นอย่างนี้มันมีแค่3 ครั้งมันก็จะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหนึ่งนะครับเพราะจะหั่นยังไงเพราะมันก็ต้องแนวมันคือวิทยาศาสตร์ในตัวมันเองว่าเพราะว่าในหอมอย่างนี้มันก็ทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นแล้วมันพันกันเป็นลักษณะยังไงถ้าซีซัวหั่นกันอย่างนี้มันก็ใช้เวลานานเมื่อใช้เวลานานอย่างนี้มันก็จะน้ำตาไหลนี่เองเนาะรายละเอียดนี้เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูเนาะโอเค หอมใหญ่นี่หลังจากออกมาจากช่องแช่แข็งนะครับ ตรงก่อน ขวาง รีดลงมา เรียบร้อย การหั่นหัวหอม ที่ง่ายน้ำตาไม่หยดสักหยดเลยนะครับ ครับ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมเห็นไหมง่ายนิดเดียวหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งปั๊บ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 ขึ้นเลยโอ้โหไม่ได้คิดว่าหอมใหญ่อันนี้ลูกดึงเนี่ยจะสับง่ายขึ้นขนาดนี้นะครับเดี๋ยว weekend นี้หรือว่าตอนเย็นอย่างนี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็ถ้าจะลองฝึกดูนะครับรายละเอียดเนี่ยติดตามได้ที่ facebook.com/aroihunter ครับ
ชาร์ปให้คุณเย็นสบายทุกวัน เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลา อินเทรนด์กับชีวิตทันสมัย ผ่อนคลายในมุมโปรดส่วนตัว
อ้าวแม่ทำไมกลับมาเร็วจังครับ Happy Birthday ครับแม่
ให้คุณประทับใจได้ทุกโอกาส เครื่องใช้ไฟฟ้าชาร์ป สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัย ชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า
ช่วงตามล่าหาอร่อยในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เชฟวอเตอรีนะคะ ใจดีใจดีพาฟ้ามานี่เลย อินเดีย
ไม่ใช่อินเดียเราอยู่ในประเทศไทยเลยนะครับ
อ้าว <laughs> และนี่ถนนอะไรคะ ถนน
เนี่ยถนนจักรเพชรนี่เองนะครับ เราจะมาทานอาหารอินเดีย แต่ไม่ใช่ถึงประเทศอินเดียนะ อาหารอินเดียเจ้าต้นตำรับของประเทศไทยเลย ร้านอาหารอินเดียแห่งแรกในประเทศไทย น่าจะมาดูสิว่าสำหรับท่านผู้ชมที่บ้านที่ยังไม่เคยทานอาหารอินเดียแท้จริงมาก่อนในนี้
อืม
เราก็จะเริ่มต้นวันนี้เลย
สำหรับการเดินทางมาร้าน Royal India Restaurant นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้เส้นทางง่ายๆค่ะ เราจะใช้เส้นทางถนนจักรเพชรค่ะ มุ่งหน้าแยกวังบุรพา
02 261 65 65
ร้านอาหารแสนอร่อยสไตล์อินเดีย อยู่ในซอยตรงข้ามศาลเจ้าแม่ทับทิม เดินเข้าซอยเล็กๆ ประมาณ 20 เมตรค่ะ คุณผู้ชมก็จะเจอร้านที่อร่อยแล้วล่ะค่ะ โหอาหารอินเดียเต็มโต๊ะเลยค่ะเชฟ
อ้าวรู้ได้ไงเป็นอาหารอินเดียครับ
ก็นี่ไงก็ดูชื่อร้านเอาแล้วก็ดูโรตีด้วย
แหม ตอนนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ในร้าน Royal India นะครับเป็น
ค่ะ
ร้านอาหารอินเดียแห่งแรกในประเทศไทยเลยตอนนี้พบอยู่กับเจ้าของร้านคุณ
อืม สวัสดีค่ะ
ภาคภูมินี่เองนะครับสวัสดีครับ
คุณภาคภูมินั่นเองค่ะ
น่าเคยทานอาหารอินเดียไหมครับน้องฝา
อืม โรตี
โอ้ยฮิปโป
<laughs>
แหม
ฮิปโป
แผ่นแป้งที่อาหาร อินเตอร์และอาหารไทยในหนึ่งเดียวใช่ไม่แต่อาหารอินเดียแท้ๆนี่เคยทานไหมฮะ
ใช่ ไม่เคยเลยค่ะเชฟอันนี้ครั้งแรก
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ใช่ไหมต้องบอกว่าสำหรับคนไทยเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเกิน 90% ไม่เคยทานอาหารอินเดียเลย
ใช่ครับส่วนใหญ่แต่พักหลังๆมานี่คือก็เริ่มมีบ้างที่ไปเรียนต่างประเทศนะครับ
โอ้ ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาหารอินเดียเองนี่เนี่ยวัฒนธรรมไม่แพ้อาหารจีนเลยก็ 5,000 กว่าปีอย่างนี้มันพูดถึงว่าความรสชาติ
ค่ะ
การ balance ของเครื่องเทศต่างๆอย่างนี้มันสุดยอดของโลกเลยก็อยากจะนะให้สนับสนุนให้คนไทยเนี่ยต่อไปนี้ก็จะลิ้ม มาลองทานหน่อยแต่ว่า
อืม
ร้านของคุณพระภูมิแบบนี้ก็50 ปีแล้วค่อนข้างคิดว่ารสชาติเดี๋ยวนี้นอกจากผมดูหน้าตาแล้วนะฮะ
ครับผม
ค่อนข้างรักษาดั้งเดิมแต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ต้องปรับบ้างใช่ไหมให้
อืม
ถูกต้องครับ
มันเข้ากับที่อะไรที่รสชาติคนไทยชอบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แนะนำหน่อยได้ไหมว่าที่มีอยู่วันนี้นี่คืออะไรบ้าง
โอเคอย่างแรกเลยนะครับเชฟอันนี้เป็นเซตหนึ่งก็คือ
อะไรบ้าง
non vegetarian thali
Non vegetarian เพราะว่าอินเดียอย่างนี้มีโดยเฉพาะอินเดียใต้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ
คือเกินครึ่งหนึ่งบอกว่าประเทศที่สุดยอดอย่างนี้นี่นะเป็นคนเป็นมังสวิรัตินะครับไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับ
ืม
ก็เราจริงๆของเราก็จะมี2ประเภทนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่วันนี้มาโชว์ดูก็คือเป็น non veg นะครับก็จะมีทุกอย่าง
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ ก็จะมี ที่เป็นแกงครับผมปัปปะดำ
ปาปะดาม โอ้ยข้าวเกรียบ
อื
ข้าวเกรียบอันนี้นี่นะ
ม
ปัปปะดำคือจะเป็น snack
ปะปะดำขออนุญาตชิมนะคะ
ไม่อร่อยไม่ต้องเสียตังค์ อันนี้คือโรตีใช่ไหมฮะโรตีนานใช่ไหม
อ๋อ
Garlic naan ครับ
garlic naan
กาลิกนาน
แต่นานนี่จะมีหลายประเภท
นานอย่างนี้คือ นานก็มีหลายประเภทอีก
ก็จะเป็นหัวหอมหรือชีสนานมีหลายประเภท
อืม
ครับแล้วส่วนตัวนี้ฮะ
ในมุมสุดนะครับก็จะเป็น mutton curry หรือแกงแพะนะครับหรือแกะ
ตัวนี้นะ แกะ แกงแพะโทษทีไม่ได้แกะแพะ
อื ม
ครับผมแล้วก็อันนี้ saffron rice อันนี้จะเป็นชีสนะครับเป็นแกง ถ้าเป็นชื่อทางอินเดียเลยคือ matar paneer คือจะเป็นชีสกับถั่วลันเตา
ชีสกับถั่วลันเตา
มาตาก็คือถั่วลันเตา
ครับผม
ชีสคือพเนร
ชีสนี่เราทำเองฮะ
ชีสที่ทำเอง
ใช่ครับผม cottage cheese ครับ
ไม่แปลก เหตุผลเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
มอสซาเรลล่านะฮะชีสมอสซาเรลล่าเนี่ยทำมาจากนม ควายนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ chutney ก็คือทานกับ chicken tandoori อันนี้ก็คือ Rogan Josh นะครับ
โอ้
อันนี้ก็คือเนื้อแพะ
อะไรครับ
ส่วนอันนี้ถัดมาก็จะเป็น chicken tikka masala
Chicken tikka masala
ครับผม
Chicken ไก่ tikka ชิ้นเล็กๆ masala เครื่องเทศ
เออเป็นไงตรงตัว
ตรงตัวครับ
มาความหมายมันก็คืออะไรก็คือว่าชิ้นไม่ได้เป็นทั้งตัวอย่างนี้มันเป็นชิ้นส่วนของไก่
เนื้อล้วนจะเป็นเนื้อล้วนจะไม่มีกระดูก
แล้ว ใช่เนื้อล้วนอย่างนี้ นะ นี่ก็แล้วสุดท้าย
แล้วอันนี้ล่ะคะ
ส่วนอันนี้ก็คือ
นี่คือ
chicken curry
เก่ง
ก็คือเป็นชิ้นของไก่แล้วแต่เราจะเลือก
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่รสชาติจะแตกต่าง
เริ่มเลยไหม
ลองอะไรก่อนเชฟต้องลองให้ฟ้าดูเพราะว่าฟ้าไม่เคยทาน
ปกติเขาทานอาหารกับมือ ถ้ามือขวานะไม่ได้มือซ้ายมือขวาก็ลงไปหมดนะ
อืม เมื่อสักครู่นี้ชิมอันนี้รสชาติมันจะ
อันนั้นน่ะมัน snack
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นเบาๆทานเล่นๆในระหว่างรออาหาร
เป็นไง เป็นไงคะเชฟวอเตอร์ ลองมั่ง กินเล่น
นานนี่ นานน่ะนุ่มดี เครื่องเทศอ่ะผมจำไม่ได้เลยนี่เคยลองทำมาก่อนแต่ว่า อร่อยสู้นี่ไม่ได้อยู่แล้วแน่นอน
ๆอืม
ติดเครื่องเทศอย่างนี้อ่ะผมจำไม่ได้ว่าแต่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่า15ชนิดขึ้นไป
ใช่ใช่ประมาณ27
โอ้โห
ไก่ตันโดรีนี่อร่อยลองชิม
เดี๋ยวต้องใช้มือนะใช้มือนะ
ใช้มือเลยนะ
พี่ภาคภูมิอมยิ้มใหญ่เลยอ่ะทานได้นะคะทานด้วยกัน
ก็ต้องใช้มีดเลย
ลองครับลอง
<laughs> อันนี้
ครับ
เฮ้ย
ต้องจิ้มกับอะไรปะคะหรือว่า
เนี่ยครับลองดูครับ
อันนี้คืออะไรอะคะที่
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสะระแหน่
อ๋อ ต้องเตรียม อืม
คือจริงๆแล้วนี่เนี่ยคือเราเรียกว่าวัฒนธรรมตะวันออกอย่างนี้การที่อันนี้เราว่า sharing ไงเราแชร์ด้วยกัน มันยังมีบางอาหารในบางวัฒนธรรมอย่างนี้คือเอามา
อร่อยค่ะ
เข้า หมกอย่างนี้เป็นถาดใหญ่อย่างนี้เลยแล้วทุกคนนั่งล้อมมันอย่างนี้แล้วทุกคนกินจากถาดเดียวกันเลย
ค่ะ อืม
กับข้าวหมกทั่วไปที่กินอยู่นี่มันรู้สึกว่ามันแตกต่างกันไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันกลมกล่อมกว่านะ ไม่รู้ว่ามีความรู้สึกหอม
นี่รสชาติเต็มปากเต็มคำ
หอม ใช่ค่ะ
อร่อยไหมสำหรับคนที่ครั้งแรกได้รับประทานอาหารอินเดีย
อร่อยมาก
มาอร่อยนะพ่อ
ครั้งแรกครั้งแรกที่ได้ทานอาหารนะคะอินเดียเนี่ยถ้าไม่ใช่โรตีเนี่ยอันนี้เลยมื้อแรก
อันนี้ถามจริงว่าจริงๆแค่เป็นเสี้ยวหนึ่งของอาหารอินเดียนะ
อืม
เพราะว่าประเทศที่มันมหัศจรรย์สุดยอดอย่างนี้นี่นะแค่เสี้ยวหนึ่งนะจริงๆแล้วนี่อาหารอินเดียนี่แบบโอ้ยกว้างกว่านี้เยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
แต่ว่า step แรกกันละกันเนาะท่านผู้ชมต่อ่ไปนี่เราก็จะได้ไม่เสาร์อาทิตย์อย่างนี้อาจจะมาลองดูว่าที่
ใช
Royal India นี่นะจะเป็นยังไงนะครับและอร่อยแล้วเราต้องทำอะไรครับ
มอบ gift set ความอร่อยให้เลยค่ะ
ครับผ มมีเซอะไรครับอ๋อวาซาบิโอ
แค่ ใช่แล
แหมวาซาบิ้สดวาซาบิแท้ต้องวาซาบิโอเท่านั
ว มอบให้พี่ภาคภูมินะคะขอบคุณมากค่ะ
้น ให้กับ ภาคภูมินะครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของฟ้าและเชฟวอเตอร์ลีนะคะก็ได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะทางช่อง TNN 2 ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะเวลา 10:30 น.ถึงเวลา 11 น.ในรายการลายแทงอร่อยเด็ดให้
ไล่แทงอร่อยเด็ด บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กินต่อเลย
กินต่อโอ้ยมาเลย